ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ก็จะพามาชมต้นเงินไหลมานะครับ เงินไหลมาด่างชมพูนะครับตัวนี้ครับ Pink Splash นะครับ อันนี้เขาเริ่ม แปลงร่างแล้วนะครับ จาก ใบหูกระต่ายเล็กๆเนี่ยครับก็จะเป็นสามแฉกนะครับสามแฉก อันนี้ผมเลี้ยงใต้ร่มนะครับใต้หลังคานะครับก็จะไม่ค่อยได้แสงเท่าไหร่นะครับก็ จะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะครับ สีจะไม่ค่อยเข้มนะครับ เขาบอกว่าพรุ่งนี้เรื่อง เรื่องแสงครับเรื่องสำคัญหน่อยนะครับคือจะได้แสงเยอะหน่อยก็อยู่ใต้แสลมครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้ครับแสง จะทำให้สีเขานะครับคมเข้มชัดขึ้นนะครับ วันนี้ตัวนี้ก็จะมาอวดนะครับเงินไหลมาด่างชมพูนะครับ ก็ สาเหตุที่เขาเป็นไหลนี่คือเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือไหลนะครับเขาเรียกว่าเงินไหลมานะครับ อันนี้ก็เป็นชมพูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชมพูหมดเลย ก็ไม่ได้เลี้ยงแดดมากคือเลี้ยงที่เดียวกันนะครับทดลองเลี้ยงนะครับกลัวใบเขาจะไหม้นะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูแล้งนะครับก็เป็นฤดูร้อนร้อนมากนะครับร้อนถึงร้อนมากกลัวใบเขาไหม้นะครับกลัวจะไม่สวยครับก็เอามาเลี้ยงในร่ม ก็ถือว่า สวยอยู่นะครับสวยระดับหนึ่งถึงแม้จะไม่สวยมากเราเลี้ยงได้แค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเกิดเอาไปตากแดดเยอะเดี๋ยวใบไหม้ก็ไม่สวยเลยนะครับ อย่าไปเสี่ยงนะครับช่วงนี้ครับแดดแรงมากครับ ก็ถือว่าสวยนะครับตัวนี้ยังไม่แปลงอ๋อคิดว่ายังไม่แปลงร่างครับใบนี้นะครับแปลงร่างแล้วนะครับใบเริ่มเป็นแฉกแล้วเพราะปกติจะเป็นใบแบบนี้ครับจะไม่ค่อยเห็นนะครับ วันนี้ก็แปลกใจหน่อยใบใหม่เข้ามาเขาเริ่มแปลงร่างนะครับเพราะว่า ไหลก็เพิ่มมานะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นชมพูนะครับ ตัวนี้เป็นพิงค์สเปซหรือว่าด่างชมพูนะครับคนละอย่างนะครับ บางทีตัวนี้ก็กลายเป็นชมพูก็มีนะครับ ตัวด่างเนี่ยบางทีก็กลายเป็นเขียวหมดนะครับอย่างใบนี้ก็มีนะครับคือตัวนี้สามารถเป็นได้หลายแบบนะครับ แล้วแต่การเลี้ยงแล้วแต่การรับแสงนะครับ สวยงามครับเดี๋ยวเราต้องทำราวให้เขาเกาะนะครับเขาจะได้ไปไวนะครับถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเขาเลื้อยไปทรงเขาจะไม่สวยนะครับ เขาจะเลื้อยช้าด้วยครับถ้ามีราวก่อนเขาจะไปไวนะครับ แล้วก็ใบเขาจะโตไวด้วยนะครับ ฟอร์มจะสวยนะครับแต่ตอนนี้คือเราไม่ได้ดูแลอะไรมากครับคือเลี้ยงตั้งดินไว้นะครับ ก็พวกนี้ก็จะมีเยอะเหมือนกันของผมครับก็จะมี พิงค์สปอตอะไรพวกนี้เยอะแยะนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมพามาดูเงินไหลมาก่อนนะครับ มันก็จะมีด่างขาวด่างเหลืองครับแต่ว่า เจ้าด่างเหลืองผมนี่ก็แปลกนะครับ เดี๋ยวออก ฮาร์ปเดี๋ยวออกเขียวเดี๋ยวออกฮาร์ปเดี๋ยวออกเขียวสลับกันอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นะครับ มันเป็นตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับเดี๋ยวออกฮาร์ปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวออกเขียวเดี๋ยวออกฮาร์ปเดี๋ยวใบออกใบต่อไปก็จะเป็นเขียวแบบนี้ตลอดครับสลับกัน ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นเพราะอะไรนะครับพวกนี้ครับ แต่ ไอ้ตัวนี้ครับให้ใบฮาร์ปตลอดเลยนะครับคือเหลืองครึ่งเขียวครึ่งเหลืองครึ่งเขียวครึ่งพวกนี้ครับแต่ว่าเขามีปัญหาคือเขาจะสลับเขียวหนึ่งใบนะครับ ตัวขาว ตัวขาวนี่เลี้ยงยังไงก็ไม่สวยนะครับเดี๋ยวก็ เป็นขาวล้วนก็จะตายนะครับผมเคยเลี้ยงสองสามต้นนะครับ จะขาวเยอะไปครับเดี๋ยวเขาก็จะตายตัวนี้เริ่ม เอาอีกแล้วครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ยังดีนะครับที่ว่าโตแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นด่างอีกตัวครับที่สวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกที่ครับผมก็มีเยอะเหมือนกันครับแต่พวกออมกับเงินไหลมานี่ครับ แต่พอตรงนี้แล้วผมทำขึ้นล้าวไว้นะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผ่านครับ อันนี้เป็นพิงค์สปอตนะครับ แมลงกินครับหายหมดครับใบนะครับ ใบหายไปหมดเลย อันนี้เป็นทีคิง ตัวนี้เป็นทีคิงนะครับ ครับมุมนี้ครับ มุมนี้ก็จะมีอยู่เยอะเหมือนกันนะครับก็ ชอบมือบอลครับชอบไปตัดเขาครับเห็นทีไรก็ไปตัดตัดตัดเขา อันนี้ก็มีนะครับก็เยอะเหมือนกัน ส่วนมากแถวนี้ครับก็จะเป็นพวกออมกับเงินไหลมาครับแล้วก็ทีคิงทียี่สิบสี่พวกนี้ครับ ก็จะอยู่พวกนี้หมดเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้คือเป็นต้นที่ว่าสวยงามแล้วครับ ก็เลยเอามาโชว์นะครับ ให้ดูนะครับวันนี้นะครับ อย่างพวกนั้นคือจะพวกที่ตัดไหลนะครับ ไปปักนะครับ ก็จะกำลังสวยนะครับ ก็จะ ดูยากนิดนึงเพราะต้นเขาเล็กนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เลิกงานก็เย็นมากแล้วก็จะ ดูยากครับสีสันเขาก็จะไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เพราะช่วงนี้ก็ครึ้มๆแล้วฝนจะตกนะครับ พายุเข้านะครับ บางทีก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรเหมือนกันนะครับ ก็ นึกไม่ออกว่าเราจะถ่ายต้นไหนดี เพราะมันก็เยอะไปหมดครับ บางทีก็ถ่ายแล้วถ่ายอีก เพราะช่วงนี้คือต้นไม้ด่างกระแสคือมันตกลงนะครับ อืมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ผมสั่งมาอยู่ต้นหนึ่งครับภูฉลุยักษ์ขาวนะครับ ปรากฏว่า มันไม่ด่างครับ ไม่รู้มันจะด่างไหมครับ ไม่รู้จะโดนหลอกหรือเปล่านะครับภูฉลุยักษ์ด่างขาวนะครับ ก้านเขาก็ลายนะครับ ก้านเขาด่างนะเห็นไหมครับก้านเขาด่าง ต้องลุ้นใบที่สองนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาในราคาหนึ่งพันบาทนะครับ เห็นก้านเขาด่างดีนะครับ พอใบเขาออกมาอย่างเงี้ยครับ หรือต้องรอลุ้นอีกทีนะครับ ถ้าเขาได้ด่างขาวจริงเดี๋ยวเราก็ไปหาด่างเหลืองอีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือตัวนี้ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ภูฉลุยักษ์ครับ ด่างขาวมันไม่ด่างขาวให้เราครับมันเป็นเขียวครับ ก็รอดูอีกใบนึงครับ ถ้ามันไม่ออกขาวจริงๆ เดี๋ยวเราค่อยมาตัด กิ่งนี้ออก แล้วก็รอให้เขาแทงใหม่นะครับ แต่ว่ารอให้เขายาวก่อนนะครับ คือวิธีแก้ไขผมคือจะต้องไล่ให้เขาออกตรงตาด่างให้ได้ครับ เพราะว่ากิ่งนี้เขาก็ด่างนะครับ ตรงที่เขาปักนะครับ ตานี้ด่างนะครับ แต่ไม่รู้มันจะด่างขาวจริงหรือเปล่านะครับ ต้องลุ้นครับลุ้นเหมือนกับ เจ้าเงินไหลมาเมื่อกี้ครับ เจ้าด่างเหลืองเมื่อกี้ครับ บางทีก็เป็นฮาร์ฟครึ่งหนึ่งใบ เดี๋ยวก็เป็นเขียวเดี๋ยวก็ฮาร์ฟครึ่งเดี๋ยวก็เขียวสลับกันอย่างนี้ครับ แต่ไม่รู้ตัวนี้มันจะกลับเป็นขาวไหมครับ แต่ที่น่าสนใจวันนี้ครับ สวยงามมากครับ อลังการครับเพิ่งกำลังจะแปลงร่างนะครับ แปลงร่าง หรือถ้าเป็นห้าแฉกพวกนี้ก็จะสวยกว่านี้อีกนะครับ พวกนี้จะแปลงร่างนะครับ บางใบก็เป็นเขียวบางใบก็ชมพูนะก็คือว่าสวยระดับหนึ่งนะครับ การเลี้ยงดูนะครับ ส่วนมากผมก็จะใช้นะครับ ใบก้ามปูนะครับในการปลูกนะครับ ใบก้ามปูผสมด้วยปุ๋ยคอกพวกนี้ครับ หรือไม่ก็ทุกเดือนแล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าครับสามตัวเลยนะครับ ที่บ้านผมนี่ถ้าขยันก็อาทิตย์ละสองครั้ง ถ้าไม่ขยันเลยก็ประมาณอาทิตย์ละครั้งครับควบกับเจ้าแคนตัสเลยนะครับพวกนี้ครับ แคนตัสนะครับที่อยู่ตรงนี้ครับ รดหนึ่งอาทิตย์ผมก็จะ ใช้รดกับแคนตัสเลยนะครับเพราะว่า ผมเป็นคนที่เกียจรดน้ำครับแต่มันก็ไม่เป็นไรนะครับก็สวยนะครับเห็นไหมครับก็สวย รดเยอะไปก็ไม่ดี ไม่รดก็ไม่ดีแต่ก็รดพอประมาณนะครับแต่ว่าอยู่ที่เราขยันนะครับเราก็ดูไม้ด้วยครับสภาพไม้เราด้วยนะครับ ถ้าเขาเฉาเลยรีบรดเลยนะครับไม่ต้องไปรออะไรนะครับ ถึงขี้เกียจก็ต้องรดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องเสียเงินไปซื้อต้นใหม่มานะครับ เพราะฉะนั้นต้องบังคับตัวเองนะครับ นะครับ ผมรดน้ำผมก็จะดูต้นไม้ด้วยว่าสภาพต้นไม้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับถ้าเขาขาดน้ำรีบรดด่วนแล้วก็รดด่วนเลยนะครับไม่ต้องจะไปขี้เกียจนะครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ สวยมากครับทุกต้นสุขภาพดีนะครับ ได้แสงพอประมาณได้น้ำพออยู่ได้ ต้นไม้เราดูสวยพอสมควรก็ไม่ต้องอะไรมากครับดูแค่ดินกับน้ำนะครับต้นไม้สวย ก็ถือว่าโอเคนะครับ เลี้ยงต้นไม้อย่างมีความสุขนะครับคลิปนี้นะครับ ไม่ต้องไปทุกข์กับต้นไม้นะครับบางคนยิ่งเลี้ยงยิ่งทุกข์ยิ่งทนุถนอมยิ่งตายนะครับก็ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเขาบ้างครับต้องรู้นิสัยนะครับอันดับแรกต้องรู้นิสัยของต้นไม้นะครับว่าเขาต้องการอะไรบ้างครับไม่จำเป็นเช้าเย็นรดน้ำอาทิตย์หนึ่งใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งไม่ต้องแบบเป๊ะๆครับเราดูสภาพต้นไม้ของเราปัจจุบันเป็นหลักนะครับ ดูไปทิ้งไปยิ้มไปบ้างหัวเราะบ้างเวลามันเป็นโรคใบหยิกก็หัวเราะมาใส่มันบ้างครับไม่ต้องไปซีเรียสเมื่อจะหาอะไรมาพ่นอะไรมาใส่นะครับ บางทีเราก็แยกออกมาบ้างครับจากต้นอื่นกลัวเขาลามนะครับ โอเคครับวันนี้ก็คลิปนี้ครับก็มาอวดต้นจะพวกเงินไหลมาพวกนี้ที่พี่ปักไว้หลายที่นะครับแต่ว่าที่ต้นเอามาโชว์ก็ถือว่าสวยนะครับคือผมจะเลี้ยง ตามสภาพต้นไม้ที่บ้านครับว่า สวยระดับนี้ไว้ตรงนี้ถือว่าสวยแล้วก็จะไม่ย้ายนะครับถือว่าต้นนั้น ตรงนั้นครับถูกโฉลกกับต้นนี้แล้วครับเขาชอบอากาศแบบนี้ครับถ้าเราย้ายไปที่อากาศเขาไม่เหมือนกันเงี้ยครับต้นไม้เราก็จะไม่สวยครับอยู่ตรงไหนสวย ไม่ต้องย้ายนะครับสโลแกนที่บ้านครับอยู่ตรงไหนสวยตั้งไว้ตรงนั้นนะครับ เฉพาะต้นไม้สายพันธุ์นั้นนะครับเรารู้เลยครับว่าไว้ตรงนั้นสวยแล้วก็ไว้ตรงนั้นให้หมดเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ